สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ยังคงอยู่กับมุกค่ะนำภารกิจต่างๆนะคะ ของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการลงพื้นที่ไปดูแลให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชน มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบค่ะ ภารกิจแรกของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมค่ะ พันเอกรัฐนนท์รัตนโสพล ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบเอ็ด สำนักงานพัฒนาภาค สาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลนะคะ จิตอาสานำผ้าห่มกันหนาวและเครื่องกันหนาวจำนวน สองร้อยห้าสิบ ชุด มอบให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสภาวะอากาศหนาวเย็น ในโครงการกองทัพไทยร่วมใจต้านภัยหนาว ทั้งนี้เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่ ณ บ้านห้วยเลาหมู่เจ็ด ตำบลเชียงของ อำเภอนาน้อย จังหวัดน่านค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป พลตรีชูศักดิ์ธีรากิจ ผู้อำนวยการสำนักงานทหารพัฒนา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มอบผ้าห่มเครื่องกันหนาวจำนวน สามสิบ ชุด ให้กับผู้สูงอายุ ผู้พิการและผู้ป่วยติดเตียง ตามโครงการกองบัญชาการกองทัพไทยช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยหนาว เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน และเป็นการสร้างความอบอุ่นแก่ร่างกาย ป้องกันการเจ็บป่วย อีกทั้งยังบำรุงขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ณ บ้านหนองมะเกลือ ตำบลดงชน อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร และบ้านโพนยางคำ ตำบลโนนหอม อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร